สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวประกันสังคมค่ะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ม สี่สิบ ม สามสิบเก้า ประกันสังคมกำหนดคุณสมบัติ ขั้นตอนรับเงินเยียวยา ผู้ประกันตนรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ สำนักงานประกันสังคมกำหนดคุณสมบัติขั้นตอนยื่นทบทวนสิทธิเยียวยาม สามสิบเก้า ม สี่สิบ เช็คสิทธิ์รับแบบฟอร์มที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ อยู่ ยี่สิบเก้า จังหวัด มีสิทธิ์รับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลย โดยกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้อัปเดตมาตรการเยียวยาผู้ประกันตน ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ที่จะได้รับสิทธิ์เยียวยาโควิดคนละ ห้าพัน บาท สำหรับการปิดกิจการล็อกดาวน์หนึ่งเดือน แต่พื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยานะคะ ได้รับเงินเยียวยาสองเดือน คือ หนึ่งหมื่น บาท เช่นเดียวกับนายจ้างและผู้ประกันตนม สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัด ก็จะได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาท เพิ่มอีกหนึ่งเดือนเช่นกัน โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็ได้เผยว่านายจ้างผู้ประกันตนม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และก็ม สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มที่มีสิทธิ์ตามเงื่อนไขนะคะ แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือโครงการเยียวยาจากรัฐบาลเลย สามารถยื่นแบบทบทวน ขอทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ใครที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ม สามสิบสาม สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยา ม สามสิบเก้า และ ม สี่สิบ ก็สามารถยื่นทบทวนได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารได้ตาม คิว อาร์ Code หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้เลย โดยนายสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ท่านเปิดเผยว่ามีผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ตามเงื่อนไข ส่วนใหญ่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ประกันตนบางส่วนค่ะ ที่พบว่าตนเองมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ครบถ้วน แต่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ โดยขณะนี้นะคะ สำนักงานประกันสังคมได้เปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ประกันตนที่ตกหล่นสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยาได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ตามมติครม.นะคะ ผู้ประกันตนม สามสิบเก้า และก็ม สี่สิบ ประกอบอาชีพอิสระในพื้นที่จังหวัด ยี่สิบเก้า จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือแดงเข้ม ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา หนึ่ง เดือน แต่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ที่มีมาตรการล็อกดาวน์มาแล้ว สอง เดือน ก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มอีก หนึ่ง เดือน ห้าพัน บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท โดยเงินเยียวยาจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ จบไปแล้วนะคะกับข้อมูลข่าวเกี่ยวกับประกันสังคมที่เรานำมาฝากกัน ยื่นทบทวนสิทธิ์ม สี่สิบ ม สามสิบเก้า ประกันสังคม อย่าลืมนะคะ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ